สวัสดีค่ะ พิญญาจากครัวปันสุขนะคะ เสาร์สบายๆ จะนำเสนอน้ำกระเจี๊ยบน้ำผึ้งค่ะ วัตถุดิบวันนี้นะคะ ใช้เป็นน้ำกระเจี๊ยบสดนะคะ 150 ml แบบอุ่นร้อน แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ 30 ml วิธีทำง่ายๆเลยค่ะนำส่วนผสมของน้ำผึ้งเทลงไปในภาชนะนะคะ แล้วก็ผสมกับทางกระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะสรรพคุณนะคะ ช่วยในการลดความดันนะคะ อาการไอค่ะ สร้างความกระชุ่มกระชวยนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระจากทางน้ำผึ้งด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาเทในภาชนะพร้อมเสิร์ฟ เป็นน้ำสมุนไพรไทยที่มีประโยชน์นะคะ ดีต่อสุขภาพ ดีต่อใจค่ะ อีกหนึ่งเครื่องดื่มดีๆ จากครัวปันสุขค่ะ น้ำกระเจี๊ยบน้ำผึ้งขอบคุณค่ะ